รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูจานเด็ด
ขอโทษนะครับพี่ครับรู้จักมิสเตอร์คิวไหมครับ
ครับ อ๋อเคยได้ยินอยู่แต่ไม่เคยเห็นนะครับ
แย่จังเลย ขอบคุณนะครับ น้องครับ ขอโทษนะครับ รู้จักมิสเตอร์คิวไหมครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอโทษครับพี่ครับ
ครับผม
รู้จักมิสเตอร์คิวไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แย่แหละ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
หลังจากเดินถามคนมาทั้งซอยแล้วนะครับ ไม่มีใครรู้เลย แต่ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าร้านแล้ว ไม่แน่มิสเตอร์คิวอาจจะอยู่ในร้านก็ได้ เราอาจจะโชคดีได้เป็นรายการแรกที่ได้สัมภาษณ์ก็ได้ครับ ไปครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าต้องใช่มิสเตอร์คิวแน่เลยครับ เราจะเป็นรายการแรกครับที่ได้สัมภาษณ์มิสเตอร์คิวเจ้าของร้านครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับมิสเตอร์คิวใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผมเป็นเพียงแค่ตัวแทนครับ
ครับผม
ในการดูแลร้าน Quaint นี่ครับ
แล้วทำไมใครๆก็บอกว่ามาร้านนี้เนี่ยไม่เคยเจอมิสเตอร์คิวเลย คนแถวนี้ก็ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักเลยทำไมมันลึกลับขนาดนั้น
เพราะว่าเขาไปท่องเที่ยวทั่วโลกเพื่อนำ inspire กลับมาตกแต่งร้านแล้วก็ให้ทุกคนที่เข้ามาสัมผัสเนี่ยครับได้รับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปในแต่ละครั้งที่กลับมาจะไม่เคยเจอบรรยากาศที่เหมือนกันเลยครับ
นั่นหมายความว่ามิสเตอร์คิวนี่ไม่มีใครเคยเห็น
ครับผม
แค่คอนเซปต์ร้านเนี่ยก็น่าสนใจน่าค้นหาแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับสิ่งที่เรามาตามหานั่นคือเมนูจานเด็ดถ้างั้นเดี๋ยวต้องให้คุณสมบัติพาไปหาเมนูจานเด็ดดีกว่าครับ
ได้ครับยินดีครับเชิญครับ
ไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราถึงจุดที่เราจะต้องมาหาเมนูจานเด็ดกันแล้วครับและเมนูจานเด็ดจานแรกก็อยู่ข้างหน้าผมแล้วครับ
ครับ
คุณสมบัติครับ
ครับผม
ชื่อว่าอะไรครับจานนี้
จานแรกเนี่ยครับจะเป็น Asian Seared Scallop นะครับความโดดเด่นของเขาก็คือความสดของ
อืม
scallop
ครับผม
กับ mango salsa ครับ
เห็นบอกว่าจานนี้เนี่ยมิสเตอร์คิวก็เป็นคนที่ได้ inspiration มาด้วย
ใช่ครับก็อย่างเช่นพวก mango salsa ตัวนี้ครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างผลไม้สด
อืม อืม
กับ ความสดของตัว scallop ครับ
ครับผมนี่ก็คือการไปท่องเที่ยวโลกของมิสเตอร์คิวนะครับก็ได้จานนี้มาแต่ไม่ใช่แค่จานเดียวนะครับยังมีจานอื่นๆถ้างั้นเดี๋ยวไปดูเมนูจานเด็ดจานอื่นๆกันเลยครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
และตอนนี้ครับเต็มโต๊ะไปหมดแล้วครับคุณสมบัติครับแนะนำเลยครับแต่ละจานมีชื่อว่าอะไรและพิเศษยังไงครับ
อ่า จานที่2เนี่ยเราก็จะนำอาหารใต้ที่เราคุ้นเคยหมูฮ้อง
ครับผม อ่า
มาทำในแบบฟิวชั่นก็คือเป็น
ครับผม
pork belly ครับ
และนี่นะครับก็เป็นการจัดจานแบบเอาอาหารไทยมาทำให้ดูเป็นอาหารตะวันตกแต่ยังแนะนำไม่หมดเลยแต่ขออนุญาตชิมก่อนเลยก็แล้วกันจะได้รู้ว่าแต่ละจานเป็นยังไงขอที่อันนี้ก่อนเลยสแกลลอปนะครับ
ครับ ได้เลยครับ ครับ scallop ครับผม รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกเลยครับว่าซาลซ่าหอมหอมไม่ใช่หอมในปากนะครับหอมขึ้นจมูกเลย
ครับ
มันอวนอยู่ในปากอร่อยมากๆเลยฮะ
ครับผม
นี่
จานถัดไปครับ
ต่อไป เรามาดูแบบว่าไทยๆของเรากันบ้างนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าจานนี้นี่เด็ดจริงๆหมูฮ้องรสชาติจัดจ้านแล้วที่สำคัญคือกรอบไม่ได้รู้สึกเลี่ยนแล้วก็
นุ่ม
นุ่มมาก
ครับผม
ทานเข้าไปแล้วแบบโอ้โหอร่อยอร่อยมากอร่อยจริงๆจานต่อไปครับ
จานถัดไปนะครับก็จะเป็น แซลมอนฉู่ฉี่ครับ
ต้องขออนุญาตเลยนะครับนี่เราคลุกกับซอสชูชีสักนิดนึง คนที่ไม่ชอบทานเผ็ดทานได้นะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าส่วนผสมที่ลงตัวมากสำหรับจานนี้นะฮะ
ครับจานถัดไปเนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตมูส Patron ครับก็จะเป็นช็อกโกแลตที่ผสมกับแอลกอฮอล์
ครับผม ครับผม
ตัว Patron เนี่ยจะไปเพิ่มความหวานของตัวช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นอีกครับ
โอ้เป็นของหวานที่ ลงตัวมากๆนะครับกับอาหารคาวอร่อยขนาดนี้หน้าตาดีขนาดนี้อยากรู้แล้วครับว่าแต่ละจานราคาเท่าไหร่
อย่างจานแรกนะครับ Asian Seared Scallop เนี่ยจะ680 บาทครับ
อืม
ส่วนสเต็กปลาแซลมอน620ครับ
ครับผม
แล้วก็ ตัวหมูฮ้องนะครับ530ครับ
ครับ
แล้วตัว ช็อกโกแลตมูส280 บาทครับ
เรียกว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับ สุขุมวิท61ครับเข้ามา350 เมตรอยู่ซ้ายมือครับเบอร์ที่ร้านนะครับ 141998 ครับ
และแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดของเราก็ต้องมีสิทธิพิเศษมอบไว้ให้ด้วยใช่ไหมครับคุณสมบัติครับ
ครับ ใช่ครับทุกเมนูที่เรานำเสนอไปถ้า ลูกค้าท่านใดมาสั่งเนี่ยเราจะให้ซีซ่าสลัด ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านอีกจานหนึ่งนะครับให้ ทานคู่กันเลยครับ
ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าร้านสวยๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับกับบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยๆกับ Quaint ครับ สำหรับร้านบรรยากาศเท่ๆอาหารอร่อยๆแบบนี้ครับทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทางเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไว้ให้กับร้านอาหาร Quaint ครับ
ครับขอบคุณครับ